สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่ก็มีเรื่องมาเม้าท์มอยเนาะ อย่าเพิ่งสงสัยว่าทำไมหน้าแม่ด่างๆแบบนี้ หน้าไปแพ้สบู่ที่สำหรับล้างหน้าค่ะ แล้วมันเลยขึ้นผื่น มันไม่ใช่ขึ้นผื่นธรรมดา มันขึ้นแบบน่ากลัว เป็นอยู่ 4-5 วันแล้วล่ะค่ะเนี่ย ดีขึ้น 50% ละ หมอไปหาหมอมา หมอให้ยากิน ให้ยามาทา ให้แป้งศรีจันทร์มาทา โอ้ย 4 ตัว 5 ตัว ยากินยาทา นี่ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ แบบพอทายาบนหน้าเสร็จก็ทาแป้งศรีจันทร์ทับอีกทีนึง สภาพมันเลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ได้มาโชว์สวย <laughs> แค่มาเมาท์มอยเฉยๆ คือจะมาคุยกับ FC ว่า อ้อยไม่รู้จะอยู่บ้านหลังนี้ได้นานแค่ไหน เพราะว่า เพื่อนบ้านที่อยู่หน้าบ้านน่ะ เขาเป็นผู้ป่วยจิต เราไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวอะไรนะคะ คันไงนี่ที่นั่งเกาเหมือนลิงเลย เขาเป็นผู้ป่วยจิต แล้วเขาใช้สารเสพติด คือครบเลยนะ ทั้งกินเหล้าขาว ทั้งกัญชา ทั้งยาบ้า ทั้งน้ำกระท่อม คือที่อ้อยได้รู้อะ คนที่เป็นเพื่อนอ้อยอะ เขารู้จักกับผู้ชายคนนี้ไง อ้อยก็เลยถึงได้รู้ว่า อ๋อ เขาเป็นแบบนี้ แต่มันช่วงก่อนอะ เขาก็มีอาการคลุ้มคลั่งนะคะ เพราะเห็นว่าเขาขาดยานานแล้ว เพราะว่าเขาไม่ยอม ไปรักษาต่อเนื่อง ไม่ยอมกินยาต่อเนื่องอะค่ะ เขาก็คลุ้มคลั่งอยู่นานแล้ว แต่เมื่อวานเนี่ย หนักถึงขั้นทำร้ายร่างกายเมีย ทุบตีเมีย แล้วก็ถือมือนึงถือมีด มือนึงถือไม้ เดี๋ยวโดนเวียนไปเวียนมาหน้าบ้านตัวเอง หน้าบ้านอ้อย แล้วก็หน้าร้านไอศกรีมที่อยู่ใกล้บ้านอ้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็ มายืน แล้วก็เดิน คือไม่ใช่เดินเฉยๆนะ เดินไปด่าไป คือสบถด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย คือแบบ สัตว์ทั้งป่ามาหมดเลยอะ พูดง่ายๆ คำที่นางสบถออกมานะคะ มาหมดเลยทั้งป่า แล้วด่าคือด่าพ่อด่าแม่คือครบหมดนะ แล้วก็มายืนหยุดอยู่หน้าบ้านอ้อย แล้วก็แบบ ยืนแบบเอาไม้อะเคาะเคาะเคาะตรงลูกกรงเหล็กอะ แล้วหมานะมันก็เห่าเลย เพราะคนแปลกหน้ามายืนอยู่หน้าบ้านมันไม่ใช่คนในไม่ใช่สมาชิกในบ้านไง มันก็เห่าเสียงดังอ้อยก็ออกไปดู มันก็แบบ เออ น้องพี่ขอโทษนะ พี่เสียงดังหน่อยนะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็พยักหน้าแล้วก็ไม่พูดอะไร แล้วมันก็เดินไป เดินไปแล้วก็แบบจังหวะที่มันมายืนอยู่หน้าบ้านอ้อยนะ ไอ้น้องที่ร้านขายไอศกรีมอะมันมองมาไง มันก็มองว่าเออมายืนทำไมหน้าบ้านเราอีกอะไรแบบนั้นไง มันก็เลย มอง พอมองไอ้เนี่ย ไอ้คนที่เป็นโรคจิตเนี่ยค่ะ มันหาว่าไอ้ป้าไอศกรีมมันนินทามัน มองแล้วซุบซิบนินทามัน มันก็เดินไปหาเรื่องเขา สุดท้ายมีเรื่องมีราว อ้อยก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงก็เลยโทรเรียก191เมื่อวานนี้โทรเรียก191ให้มาระงับเหตุ แล้วพอทีนี้ก็คือคนบ้าเนาะ แต่คือมันไม่ได้ทำร้ายใครไง มันไม่ได้ทำร้ายใครเขาก็เลยไม่สามารถที่จะเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรเอาเข้าคุกไปได้เนาะ แต่ นั่นคือครั้งล่าสุดนะคะครั้งล่าสุดเมื่อวานแต่ที่หนักกว่าก็คือเมื่อ อาทิตย์ก่อน แบบหลังบ้านอ้อยอะ หลังบ้านตรงที่ว่าให้เจ้าเตี้ยอยู่เมื่อก่อนอะ มันจะมีหลังคาแค่ครึ่งนึงใช่ไหมบ้านมันยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะหลังคาอยู่แค่ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเราปล่อยโล่งไงเราไม่ได้ยิงหลังคาถึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะปีนด้านข้างเข้ามาน่ะปีนมาได้ เพราะว่าเจ้าเตี้ยมันอยู่แค่ครึ่งเดียวนะตอนที่เจ้าเตี้ยยังอยู่อะค่ะแต่อีกครึ่งหนึ่งมันโล่งก็มันโล่งมันมีแค่ไอ้เหล็กกั้นเฉยๆนะเหล็กอะกั้นตาข่ายกั้น แต่ไม่มีเขาเรียกไม่มีหลังคา แล้วพอทีนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ไม่ว่าไม่วาง อ้อยว่าเอ๊ะเสียงเหมือนใครเดินอยู่หลังบ้าน อ้อยอยู่หน้าบ้านไง อ้อยก็เลยเดินไปดูเอ้า ไอ้คนนี้ค่ะคนที่เป็นผู้ป่วยจิตเนี่ยมาเดินอยู่หลังบ้านอ้อย คือไม่รู้ว่ามันโดดข้ามกำแพงบ้านอ้อยเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังบ้านตรงโซนที่ว่าอ้อยให้เจ้าเตี้ยอยู่นะคะมาเดินอยู่ตรงนั้นแหละ แต่มันไม่ได้เปิดประตูรั้วเข้ามานะคะประตูรั้วตรงโซนล้างจานมันไม่ได้เปิดเข้ามาไง คือแบบเราก็อยู่บ้านคนเดียวเราก็ตกใจนะ คือตรงเนี้ยในช่วงเวลากลางวันนะอ้อยจะอยู่บ้านแค่คนเดียว ส่วนบ้านไอศกรีมเขาก็ออกไปขายของกันหมดก็คือไม่มีใคร ก็จะมีแต่รถที่วิ่งไปวิ่งมาบนท้องถนนเนี่ยแหละค่ะไม่มีใคร ซึ่งแบบอ้อยก็ตกใจมากเลยนะพอเห็นว่าพี่แล้วพี่เข้ามาทางจะทำไมคะมีอะไร เข้ามาหาแมวมันบอกเข้ามาหาแมวมันว่าแมวมันหายโอ้ยว่าแล้วแมวพี่ตัวไหนสีอะไรแล้วก็รีบนะ มันก็บอกสีแบบนี้บอกว่าไม่มีค่ะพี่ถ้ามีน้องเอาไปคืนให้น้องก็ไม่รู้จะมาทำไมที่บ้านน้องก็เยอะแยะแล้วนู่นนี่นั่น ถึงมันก็ไม่พูดอะไรมันทำหน้าเออๆนะแล้วมันก็ปีนออกไปคือแบบเราเห็นคาตาเลยนะแต่คือความที่อ้อยตกใจไงอ้อยก็ วิ่งมาคว้าโทรศัพท์ไม่ทัน แล้วก็บวกกับอ้อยเครียดๆกับน้องกะเพราด้วยไงช่วงนั้นอ้อยก็เลยยังไม่ได้ มา เล่าให้ FC ฟังนะคะแต่อ้อยเล่าให้แฟนอ้อยฟังไงคุณพ่อมันก็บอกว่าเออแบบนี้ก็เป็นแบบ อันตรายเนาะเพราะว่ายิ่งเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อวานโอ้เมื่อวานนี่คืออย่างอกสั่นขวัญหายเลยล่ะค่ะ คือ นั่นขนาดดีว่าเป็นมื้อเช้ามื้อใช่มื้อเช้าหรอกประมาณ 9 โมงกว่าๆมีผู้ชายอยู่นะด้านข้างอ่ะ มันยังไปหาเรื่องเขาแล้วเราผู้หญิงนี่ จะรู้ว่าอยู่ในบ้านแต่แบบถ้าว่ามันเป็นอาการอย่างนี้บ่อยๆอ้อยว่า มันไม่ค่อยโอเคนะ คือเป็นหลายครั้งแล้วนะคะตั้งแต่อ้อยมาอยู่ที่นี่ได้6 เดือนน่ะเป็นหลายครั้งแล้วนี่ไอ้คนเนี้ยแต่ พักหลังเรารู้สึกว่ามันยิ่งหนักเข้าเรื่อยๆอ่ะมันหนักเลยเพราะว่ามันทั้งกินทั้งเสพยาและทั้งเป็นผู้ป่วยจิตอยู่แล้ว ผู้ป่วยจิตที่ไม่ยอมรับการรักษา แล้วมา เล่น ยาเสพติดมากินเหล้าขาว ก็คือจริงๆอ้อยอยากไปถ่ายหน้าบ้านให้ทุกคนได้เห็นแต่เนี่ยมันนั่งอยู่หน้าบ้านไงไอ้คนนั้นอะ เราก็แบบอย่าดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะหาว่าเรานินทามันไง เดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวขึ้นมาอีกเหมือนเมื่อวานเนี้ย อ้อยแบบ ว่าตอนแรกว่าจะเอาจังหวะที่เจ้าหน้าที่มาอ้อยว่าจะเอาโทรศัพท์ไปอัดวิดีโอแล้วนะแต่แบบเดี๋ยวมันจะรู้ตัวว่าเราอะเป็นคนแจ้งอะไรแบบนั้นไง อ้อยก็เลยไม่อัดดีกว่าว่าเดี๋ยวค่อยมาถ่ายทอดเป็นคำพูดให้ FC ได้ฟัง เรื่องมันยาวมากเลยคลิปนี้ยาวสุดๆเลยอะ ที่จริงอะมันมีเรื่องยาวกว่านี้แล้วค่ะว่าถ้าเกิดอ้อยออกจากที่นี่อ้อยจะไปอยู่ไหนอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็ค่อยต่อกัน EP 2 นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม มาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ